ครับ สวัสดีครับ ช่วงนี้เรามาซ่อมทีวี LCD กันนะครับ เป็นยี่ห้อ LG นะครับ สามสิบสอง นิ้วนะครับ รุ่นนี้เลยนะครับ สามสอง แอล เอฟ ห้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับ นี่เป็นดิจิตอลแล้วนะครับ ดิจิตอลเป็น LCD นะครับ นี่ผมเปิดฝาแล้วนะครับ เปิดฝาก่อน สามสองนิ้วนะครับ ผมเปิดให้ดูนะครับ อาการ เดี๋ยวผมเปิดก่อนนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ เปิดเครื่องแล้วนะครับ นี่เสียบอากาศนะครับ เสียบปลั๊ก เนี่ย หน้าจอจะเป็นสีฟ้าๆนะครับ ดูนะครับ ออกฟ้าๆนะครับ
ในการที่
เนี่ย
เป็นกำลังหลักในการดูแลครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเสาหลักของครอบครัว
แล้วก็เนี่ยยังต้องมาถูกโกงแบบนี้อีกนะคะ ตอนนี้ทางศาลยุติธรรมของจังหวัดยะลานะคะแล้วก็มีทนายเนี่ย
ออกเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับ
ก็ได้ให้ความช่วยเหลือเข้ามาดูแลเรื่องนี้แล้วนะคะยังไงก็ขอให้เรื่องนี้
สีเพี้ยนนะครับ ขอว่าเป็นที่หลอดนะครับ
จบลงด้วยดีขอให้
เดี๋ยวผมจะเปิดหลอดดูนะครับ
คุณยายเนี่ยได้เหมือนกับ
เปิดหน้าจอดูหลอดมันครับ
พบกับทางสว่าง
เดี๋ยวปิดกันนะครับ
ช่วยคุณยายหน่อยนะครับ
เดี๋ยวรอเปิดหลอดเดี๋ยว
ทนายเข้าไปแล้วนะ
ตัดให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมถอดจอออกแล้วนะครับ จออยู่ตรงนี้นะครับ ถอดจอเอาคว่ำไว้นะครับ เดี๋ยวลองมาเปิดดูครับว่าแสงมันเป็นสีอะไรนะครับ เปิดดูนะครับ นี่ standby ไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมกด power นะครับ กด power ปุ๊บ ดูนะครับว่าแสงมันเป็นสีอะไรครับ ไม่มีจอ เห็นป่ะครับ แสงเป็นสีน้ำเงินนะครับ ดูสีน้ำเงินเลยครับ แต่ไฟมันจ้าหน่อย เดี๋ยวปิดไฟกันนะครับ นี่แบบนี้เห็นชัดกว่านะครับ เป็นสีน้ำเงิน พื้นสีน้ำเงินนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวเราต้องเปิด ปิดกันแล้วนะครับ เราต้องเปิดดูด้านในนะครับ เดี๋ยวดูหลอดนะครับ เดี๋ยวผมเปิดด้านในก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้เปิดแผ่นกรองออกนะครับ แผ่นกรองเอาไว้ตรงนี้นะครับ แผ่นกรอง ยกมาเป็นแผงเลยครับ ต้องถอดกรอบตัวนี้ออกก่อนนะครับ ถึงจะเอาแผ่นกรองออก ก็เป็นเจอหลอด แอล อี ดี ด้านในนะครับ มีกี่หลอดเนี่ย สี่ แปด สิบหลอดนะครับ สิบหลอดนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดดูนะครับ ว่ามันแสงเป็นยังไง เสร็จแล้วครับ เปิด ทำไมแสงเป็นสีออก ฟ้าฟ้านะครับ งานนี้ต้องเปลี่ยนหลอดทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวปิดก่อนนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวมันหรือหรือออกดูหลอดกันนะครับ เดี๋ยวหาหลอดใส่อยู่นะครับ ตั้งขาตั้งกล้องก็ไม่ค่อยดี นะครับ ต้องถอดแผงนี้ออกก่อนนะครับ ถอดปลั๊กก่อนถอดปลั๊ก ดูว่ามันเป็น ยังไม่เคยถอดรุ่นนี้นะครับไม่เป็นเส้นนะครับ สองเส้นนะครับ มีสองเส้น นี่นะครับ ผมต้องถอดหลอดเอาไป ใส่กันนะครับ เดี๋ยวผมหาหลอดกันนะครับน่าจะเอาลองเอาหลอด แทนนะครับ มีเป็นเส้นครับสองเส้นครับ มีขั้วสองขั้ว เดี๋ยวผมหาหลอดแล้วจะ ตัดมาถ่ายให้อีกทีนะครับ ครับตอนนี้เปลี่ยนหลอดเรียบร้อยนะครับ เป็นหลอด ดี ไอ วาย นะครับนี่นะครับเปลี่ยนเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับเอามามาแปะอันเดิมครับอันเดิมนี้รื้อออกนะครับ ต่อสายใหม่นะครับ เขาขายเป็นห่อนะครับมีกาวสองหน้ามาครับแล้วก็ติด ติดแผ่นเดิมนะครับแล้ว มีกาวสองหน้าตรงนี้นะครับ ขายเป็นถุงถุงละ เจ็ดแปดสิบมั้งครับ นี่นะครับ มันก็ต่อต่อนะครับต่อขนานฝาอนุกรมนะครับเป็นอนุกรม ไฟก็ประมาณ สิบกว่ายี่สิบโวลต์นะครับมีสองแผงครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับเดี๋ยวผมเสียบปลั๊กให้ดูนะครับ แสงจะสีขาวเลยนะครับ เปิดเครื่องก่อนนะครับ โอ้แสงขาวจ้าเลยนะครับ นี่น่าจะโอเคครับเดี๋ยวเราลองมาประกอบกันนะครับผมปิดก่อนนะครับ จะลองมาประกอบดูว่าภาพออกมาไง ตั้งกล้องก่อนนะครับ อันนี้น่าจะโอเคนะครับ ผมประกอบกันนะครับ นี่น็อตได้ยึดตัวเดียวนะครับ ผมเอานี้แปะ เทปแปะไว้ครับ ปกติ เทปสีดำไม่มีครับ ใช้นี่ก่อน กลัวมันร้อนเหมือนกันนะ นี่ได้แล้วนะครับ ใช่ไหม หลอดหลอดจะตรงไม่ตรงไม่รู้นะครับ ใส่ตามล็อกนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นเส้น ของยี่ห้อ แท้ของมัน แอล จี เลยก็มีนะครับ แต่ผมไม่ได้ดูใน Lazada เท่าไหร่ครับ น่าจะ สามสี่ร้อย นะครับ ทีนี้เราเปลี่ยนเป็นหลอด อะไรมีก็เลยเปลี่ยนเป็นหลอดนะครับ กองใส่เข้าไปนะครับ ให้มันตรงล็อกนะครับ กาวไม่ค่อยมีละ ใส่กรอบ กรอบตัวนี้นะครับ กดเข้าไป ขี้ฝุ่น ไปจอใส่นะครับ จอยัง ยังมีขี้ฝุ่นอยู่นะครับ จอไม่ตรงขอบ กรอบใส่เลยนะครับ มันตรงล็อกนะครับ ด้านกับด้าน เสียบเข้าไปครับเสียบจอ ตัวล็อกมันครับ เสียบสายแพรนะครับ มีตอนดึกนะครับ ตอนกลางวันไม่ค่อยมีเวลา ทำตอนดึกนะครับ โอเคนะครับ เช็คให้หมดเอามาลองเลยนะครับ เสาอากาศของผมนะครับเสาอากาศ เสียบปั๊บก่อนนะครับ ว่ามันจะหมูหรือจ่า เปิดเครื่องดูนะครับ ยังไม่กด power นะครับอ๋อกด power แล้ว โอเคโอ้ใสแล้วนะครับ โอ้ เป็นปกติแล้วนะครับ ปิดงานไปอีกหนึ่งเครื่องนะครับ ภาพพื้นภาพเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินครับ ใช้หลอด ดี ไอ วาย นะครับ เดี๋ยว กลับด้าน
เพลง แต่ แต่มันอดีตที่เราเคยเรียนด้วยกันนะเว้ย แล้วไงวะ แค่นี้เหรอ นี่เหรอวะเชี่ยพัด
สายอากาศไม่ได้ใช่ดิจิตอลครับไฟไฟเฉยครับ แค่ลองเฉยๆครับ เป็นสายอากาศ โอเคครับ สีคมชัดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวประกอบด้านหลังนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ซ่อม แอล อี ดี จอสีเพี้ยนนะครับ สีฟ้านะครับ ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ เผื่อจะมี เคสใหม่ๆ จะ ได้ไม่พลาดชมนะครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ